สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับผมทำการทดสอบทีม 24 ชั่วโมงนะครับจะรุ่งหรือจะร่วงนะครับเดี๋ยวไปดูนะในเกมตั้งรับนะครับเมื่อคืนนะครับ stream นะครับก็ที่ช่องผมเนี่ยไม่ได้ใช้ ID หลักเพราะว่า ทำคอนเทนต์อันนี้อยู่นะครับโดยการจัดทีมแบบนี้นะครับส่วนเมื่อวานที่ได้ stream นะครับเพราะว่าจะแจ้งเรื่องนี้นะครับตัวเกมน่าจะประกาศเรียบร้อยนะเรียบร้อยนะครับก็เรื่องของแพ็กเกจที่แสดงผลไม่ถูกต้องหลังซื้อนะครับคือปัญหาจะมีเยอะแยะมากบางคนไม่ได้ซื้อนะครับไม่ได้ซื้อเลยแต่ว่าได้แพ็กเกจมานะครับอันนี้ก็อาจจะมีการยึดคืนหรือบางคนอาจจะไม่ได้ยึดคืนนะก็ถือว่าโชคดีกันไปนะหรือบางคนซื้อแล้วทำภารกิจไม่ได้นะหรือไม่ก็โดนหักเงินหลายครั้งนะอันนี้คือเบื้องต้นถ้าเจอปัญหาแบบนี้เนี่ยรีบแจ้งตัวเกมทันทีเลยนะครับลิงก์แจ้งอยู่ที่เพจ LINE Rangers ทางการ นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะแบบเร่งรีบนะอันนี้ก็อาจจะช่วยกันแจ้งตัวเกมนิดนึงนะครับหรือว่าอาจจะแจ้งมาที่เพจผมก็ได้นะครับ TKrangers เกมโซนหลังไมค์นะถ้ามีเวลาไปอ่านนะคือถ้าเกิดมากันเยอะจริงๆเนี่ยผมก็จะรีบรับข้อมูลนะครับแจ้งไปยังทีมงานนะครับทีมงานก็จะได้แจ้งไปยังผู้พัฒนานะครับ โอเคนะครับวันนี้มาดูกันนะทดสอบทีม 24 ชั่วโมงครับผมจัดด้วยทีมนี้ เป็น combo หยุด 5 วินาทีจาก 3 โคโรโบนะครับแล้วก็ 1 แสงมืดก็คือนาฬิกาปู่นะครับผมใช้หยุด 5 วินาทีถึง 7 ตัวนะครับ collabo แรกผมใช้เป็นตัวหลักเลยนะครับก็คือ Attack on Titan Final Season นะครับเอเลนใช้เป็นหลักนะส่วนรีไวนี่คือมีจับเข้าจับออกนะครับก็ใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะครับก็เป็น combo หยุด 5 วินาทีนะครับแล้วก็เกิดชาตินี้พี่ต้องเทพครับตัวเอลิสเนี่ยจริงๆเนี่ยตั้งแต่มาแรกๆเนี่ยมันด้วย skill นะมันน่าจะเก่งกว่าตัวลูเดียสนะครับแต่ปรากฏว่าการใช้งานจริงเนี่ยตัวลูเดียสเนี่ยเขาใช้จริงใช้ดีจริงนะตั้งแต่ออกมาแรกๆนะครับจนปัจจุบันเนี่ยจะเน้นไปที่เกมตั้งรับเกมตั้งรับเนี่ยเขาจะติดความสามารถค่อนข้างจะดีนะครับแล้วก็พวก buff สะท้อน damage แม้ว่า damage เขาจะไม่ทะลุนะนะครับแต่ว่า buff สะท้อนกับ heal เลือดเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ support ทีมได้ดีนะครับบน top ตำนานก็เลยมีการใช้รูเดียสนะครับปัจจุบันเนี่ยด้วย combo ด้วยไงรูเดียสก็เลยใช้เยอะนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยรีดไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่แต่เดี๋ยววันนี้ทดสอบดูกันผมเอาเกียร์ขโมยนะครับขโมยเกียร์ของท่านไอมานะโจมตี skill โดนแน่นอนครับแล้วก็ชาแมนคิงนะครับคือโยต้องบอกแบบนี้ว่า รีดประสิทธิภาพยากมากจริงๆนะเอาตรงๆนะคือต้องบอกแบบนี้ว่าเกม LINE Rangers เนี่ย Ranger มีระดับของมันถามว่าอยู่ในลีกประมาณนึงเนี่ยใช้ได้ไหมตอบคือใช้ได้หรือถ้าเกิดจัดตัวรอบข้างโหดๆแล้วก็ Ranger บางตัวเนี่ยเอามาเสริมเนี่ยถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้แต่ถ้าเกิดจะใช้แบบแบกจริงจังเนี่ยไม่ไหวนะ นะครับแล้วก็ต้องใช้คู่กับเต่าเรนนะครับก็โจมตี skill โดยแน่นอนผมว่าเต่าเรนเนี่ยถ้าเกิดมีโจมตี skill โดยแน่นอนเนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะเพราะว่าเขาเป็น damage ทะลุแล้วก็ stun นะครับ ส่วนอีก skill หนึ่งนะครับก็เป็น buff ตีพื้นที่นะใครมีอาเบโดครับเอาเต่าเรนมาใช้ด้วยก็ได้นะครับแล้วก็นาฬิกาปูซึ่งผมได้ความสามารถ9ดาวนะเป็นหยุด5วินาทีนะครับส่วนคู่นี้ผมทำเป็น9ดาว max ยังไงผมก็ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับจนกว่า ทีมจะมีตัว9ดาว max หลายๆตัวนะถึงจะหลุดนะครับอันนี้ผมคงใช้อีกเป็นปีนะคู่ของรีซีโร่นะครับแล้วก็เอลซ่านะครับแฟรี่เทลเอามา reset skill เฉยๆนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับว่าผลงานจะเป็นยังไงนะครับการที่ไม่มีอนุบิสเอาออกไปนะครับเอาเจสสิก้าแสงออกไปนะครับเอาตัว combo หลักๆใช้งานหลักๆออกไปเนี่ย จะเป็นไงผมตั้งทีมเอาไว้ที่ เอ้ยขึ้นลีก ขึ้นลีก เดี๋ยวมาดูกันนะเราจะดูเฉพาะคนที่สุ่มมาตีเรานะครับจะได้ดูว่าเอ้ยเขามาตีจากลีกเดียวกันนะผมตั้งทีมเอาไว้ตอนประมาณต้นเพชรหนึ่ง โอ้โหบทจะชนะก็มีชนะรัวๆเดี๋ยวมาดูกันนิดนึงนะ ก็มีมาตีโอ้ เดี๋ยวก่อนผมขอดูทีมนี้ก่อนทำไมเขาถึงสุ่ม เจอผมได้2ครั้งติดนะครับอันนี้คือน่าจะคนไทยนะ น่าจะคนไทยนะครับขอดูทีมนิดนึงนะครับ ก็ถือว่าเกียร์กับตัว Ranger ก็โอเคนะ โจมตี skill โดนแน่นอนก็มีครับเดี๋ยวขอดูนะครับในทีมที่เขา ทั้งมาแพ้เราแล้วก็ชนะเรานะครับเดี๋ยวดูว่าเจออะไรบ้างครับ คือหลักๆแน่นอนนะเขาจะต้องโดนหยุด5วินาทีแบบว่า ศาสตร์หยุด5วินาทีนะครับเพราะว่ามันโอ้ดูครับ5ตัวเหมาเรียบโอ้โหเหมาไปอีกทีมหนึ่งก็เหมา นะครับคือผมต้องบอกแบบนี้ก่อนนะ combo บางอย่างเนี่ยมันอาจจะ ใช้ได้ดีในลีกประมาณนึงแต่พอเมื่อขึ้นไปในลีกที่สูงขึ้นเนี่ยอาจจะใช้ยากนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยทีมโหดๆนะครับที่เขาแบบว่าเน้นยื้อเนี่ยจะมีเยอะนะครับซึ่งนะครับทีมผมที่จัดตอนนี้เนี่ยบางตัวมันไม่ดีแล้วนะครับบางตัวมันเปราะบางมากนะครับมันอาจจะยืนไม่ได้นะ โอ้โหอันนี้คือเรียกได้ว่าโดนหยุด5วิธีคืออย่างที่บอกว่าถ้าสมมติว่าเราเจอพวกทีมแบบนี้แล้วเราไม่สามารถที่จะตีเขาแตกได้นะครับเราก็เละเองนะ เดี๋ยวขอดูอีกหนึ่งรอบโอ้โหเขาสุ่มมาเจอผม2ทีนะแสดงว่าขยันสุ่มนะน่าจะมีความ <laughs> เครียดแค้นอะไรบางอย่างหรือเปล่านะอันนี้สามารถทำได้นะบางคนบอกว่าระบบแก้แค้นเมื่อคืนใน stream ก็มีพูดถึงนะครับว่าระบบแก้แค้นนะครับว่าทำไมถึงเอาออกทำไมถึงไม่มีนะครับ อันนี้ก็คุยกันใน stream ไปเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ สามารถที่จะสุ่มหาได้สมมุติว่าคะแนนเรายังไล่เรียกกันอยู่เนี่ยก็ขยันผมใช้คำว่าขยันเลยนะผมว่าน่าจะต้องรีมีสัก 10-20 ทีขึ้นไปนะถึงจะมาเจอทีมซ้ำทีมเดิมนะครับคือมันไม่เหมือนลีกตำนานนะที่แบบว่า มันใกล้กันมากๆจำนวนคนสุ่มมันจะไม่เยอะนะครับ อันนี้คือด้วยทีมเขาเนี่ยตีทีมผมไม่แตกนะครับพอตีไม่แตกปุ๊บเนี่ยก็แน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูข้างบนบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าทีมที่ผมไปแพ้เขาเนี่ย โอ้โหนี่คือ <laughs> อะไรเนี่ย โอ้โหแล้วใช้นะครับท่านไอ2ครับผมว่าทำท่านไอ9ดาวแม็กไปเถอะนะยังไม่ต้องแยกหรอกจริงๆนะ Ranger ถ้ามันไม่ได้ถึงขั้นแบบโหดจัดอะไรมากมายนะครับก็ใช้ตัวเดียวก็พอครับ เดี๋ยวมาดูกันครับเขาเลือกที่จะใช้ ตัวบินนะครับเนื่องจากว่าทีมผมเนี่ย ไม่ได้ใช้ตัวกันบินนะครับ อันนี้แต่ว่าไปป้อมท่านไอนี่ก็เท่อยู่เหมือนกันนะ ดูครับว่าเดี๋ยวพอเขาเจอหยุด5วินาทีแบบตึงๆนะครับชนิดที่ว่าไม่เหลือตัวปล่อยครับแทบไม่เหลือตัวปล่อยนะครับ ก็เลยมีโอกาสนะทำให้พอปล่อยตัวได้ลดน้อยลงนะ ก็มีปัญหาครับ โอ้โหนี่ป้อมเกือบแตกอยู่เหมือนกันนะเจอตัวบินนะครับแต่ว่าผมใช้ เอมิเลียครับสตาร์ว่องไวนะครับตัวบินก็จะต้องโดนหยุดบ้างนะครับ อาจจะดู replay นี่เหมือนจะไม่โดนหยุดเลยนะโอ้โหเกือบแตกอยู่เหมือนกันนะ เรียกได้ว่าป้อมเราเกือบแตกครับโอ้โหเสี้ยววินาทีโอ้โหอันนี้คือเราเกือบแพ้นะ อย่างที่บอกครับการใช้ตัวบินมาตีนะครับก็ใช้ประโยชน์จากตรงนี้นะ ทีมนี้โหดๆตึงๆเลย เดี๋ยวมาดูกันครับว่าโดนเหมือนกันไหมแต่เดี๋ยวผมจะต้องเปลี่ยนทีมกลับนะต้องบอกแบบนี้นะครับว่าการใช้ทีมแบบนี้เนี่ย ในระดับ master ผมว่าน่าจะยากอยู่แต่เดี๋ยวผมจะลองใช้ไปสักพักหนึ่งก่อน จะใช้จนรู้สึกว่าเฮ้ยแพ้เยอะแล้วนะครับ เพราะว่าวันพุธนี่ลีกจะเริ่มเซตเข้าที่นะตั้งแต่วันพุธนะลีกจะเริ่มเซตเข้าที่นะครับ ทีมโหดๆจะเริ่มไหลไปลีกสูงนะครับ Ranger เหลือน้อยนิดเดียวครับแต่แน่นอนครับทุกตัวที่ปล่อยออกมาครับ7ตัวนะครับมันจะติดหยุด5วินาทีจริงๆเนี่ยเอาจริงๆนะใช้หยุด5วินาทีเนี่ยประมาณ 3-4 ตัวก็พอครับถ้าเกิดเรามีเกียร์ ปล่อยตัวไวด้วยตัว max ด้วยนะครับมันสามารถที่จะออกมานะครับทุกตัวที่ออกมาเนี่ยมันติดแบบนี้ได้หมดนะมันอาจจะติดทั้งทีมครับแต่นี้คือ7ตัวนะครับ7ตัวนี่มีโอกาสทำให้โดนติด10ตัวได้เลยนะ นะครับมันก็จะมีจังหวะค้างครับยิ่งถ้าเกิดใช้ตัวหนืดด้วยแต่ว่าอันนี้ผมไม่มีนะครับ เราจัดมาเป็นทางนี้เลยนะ คือเล่นแบบไม่มีตัวหนืดครับเอาแบบหยุด5วินาทีเอาแบบให้เขาแบบปล่อยตัวที่ไม่โดนหยุด5วินาทีคือปล่อยได้แค่นั้นคือบังคับไปเลยนะแล้วดูนะครับผมใช้เล่มเอมิเลียนะครับเป็น ตัวช่วยเสริมนะครับ โอ้โหอันนี้คือยื้อกันนานมากๆนะ นี่ครับ ถือว่าน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าตัวหยุด5วินาทีของผมเนี่ยอย่าง Attack on Titan Final Season อันนี้ยังเป็นตัวเก่งอยู่แล้วยังเป็นตัวที่ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ลูเดียสเอลิสเนี่ยลูเดียสดีในเกมตั้งรับนะครับแต่ว่าเอลิสนี่แต่ก็เห็นนะโอ้ยนี่น่าจะโดนข้ามไปกระทืบป้อมหรือเปล่าเนี่ยป้อมเขาจะแตกอยู่แล้วนะ นะครับ ดูนะครับว่าไม่ใช้โคโรโบรอบนี้นะครับไม่มีท่านอายนะครับ ไม่มีอนุบิสครับไม่มีเจ๊แสงนะครับ ก็พอได้อยู่ โอ้โหดูนะว่าตัวของโยครับที่เราว่ากากๆแต่ว่าทีมเขาไม่มี damage น้ำนะ ใช่ไหม โอ้โหโดนเอเรนเข้าไปกระทืบป้อมนะครับหรือเขายอมแพ้ก็ไม่รู้นะคือดึงกันไปตึงกันมาครับขอดูเกียร์นิดนึงนะครับ โอ้โหตัวเขาแบบ9ดาว max หมดเลยนะเพียงแต่ว่าเกียร์ค่อนข้างจะ เก่านะครับไม่มีโจมตี skill โดนแน่นอนมีแค่ตัวท่านไอตัวเดียวนะครับ โอ้เขาก็มีเรมนี่ว่า ทำไมเขาไม่เอาโจมตี skill โดนแน่นอนมาใส่เรมนะ จะดีกว่านี้นะครับจริงๆเนี่ยเรื่องของการสลับเกียร์เพียงแค่เล็กน้อยต้องใช้คำว่ามีผลนะ โอ้โหทีมนี้โหดอยู่เหมือนกันนะแล้วเขาใช้ตัวบินนะครับ โจมตี skill โดนแน่นอนก็มีนะเดี๋ยวมาดูว่า เขาแพ้เพราะอะไรนะครับเราใช้4คู่เทพนะครับใช้คำว่า4คู่เทพโคโลโบนะ นะครับ Re:Zero Attack on Titan Final Season นะครับเกิดชาตินี้เพียงเทพนะครับแล้วก็ ชาแมนคิงนะครับ แน่นอนครับว่า โอ้โหหยุด5วินาทีครับเป็น combo ที่ค่อนข้างจะเถื่อนแล้วก็ติดดีนะครับ คือถ้าอนาคตนะมันมีตัวที่แบบใช้ดีคือต้องใช้ดีโดยทาง skill มาก่อนนะผมต้องบอกก่อนนะ ต้องใช้ดีทาง skill มาก่อนนะครับ และนี่ผมคิดถูกนะ ที่เอาเอลซ่ามาช่วย reset นะครับเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยที่เป็นคู่เทพโคโรโบครับส่วนใหญ่คือพื้นฐาน skill จะดีนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่ายุคสมัยนี้เนี่ยมันต้องมีโจมตี skill โดนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะตัวนี้เป็นออก skill เบิ้ลนะครับตัวนี้โจมตี skill โดนแน่นอนครับ อันนี้โจมตี skill โดนแน่นอนอันนี้ก็โจมตี skill โดนแน่นอนครับอันนี้ก็โจมตี skill โดนแน่นอนเอาเอลิสมาช่วยนะครับมีลูเดียสไม่ได้ใช้นะ เต๋าเรนครับโจมตี skill โดนแน่นอนครับแล้วก็โยไม่ได้ใช้ ที่เหลือก็นาฬิกาปู่นะครับแล้วก็ เอลซ่าโจมตี skill โดนแน่นอนเดี๋ยวไปดูว่าทีมที่เราแพ้เขานะครับ นะครับว่าเขามี ตัวอะไรบ้างนะครับ ก็พื้นฐานใกล้ๆกันนะ เกียร์ไม่มีโจมตี skill โดนแน่นอนด้วยซ้ำครับไม่มีสักทีมเลยแต่ว่าเราแพ้เดี๋ยวไปดูกันว่าแพ้เพราะอะไรนะครับ แต่ว่าแน่นอนนะเขาจะต้องโดนเรานะครับสาดหยุด5วินาทีไปตึงๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดทีมเขาสร้างกลุ่มได้นะครับตีกลุ่มเราแตกนะครับ ก็ไม่น่ามีปัญหานะ เพราะว่าสุดท้ายนะครับทาง combo ของศัตรูเนี่ยเขาอาจจะแบบว่าตัวหนืดแร่หนืดนะครับทำให้เราปล่อยตัวได้ลดน้อยลงนะครับ หยุด5วินาทีมันก็อาจจะลดประสิทธิภาพลดลงโอ้โหนี่คือทีมผมสู้ไม่ได้เลยอาจจะเป็นจังหวะบอทกากไหม จะใช้คำว่าเขาชนะทางเราโดยตรงก็ไม่ขนาดนั้นนะ แต่ดูนะครับว่าหยุด5วินาทีแบบตึงๆเปรี้ยๆเลยนะครับ แต่ว่าเราเจาะเขาไม่ได้เลยนะ นี่อันนี้คือยื้อไม่ได้ครับยืนไม่ได้นะครับก็ต้องแพ้ไปครับอันนี้ตกลีกเลยโดนตีกันสดๆโดนคนไทยจำไว้ครับ คนนี้มาตีผมนะ นะครับโจมตี skill โดนแน่นอนครับมี2ชิ้น3ชิ้นนะครับ เดี๋ยวดูทีมนี้ก่อนอันนี้ก็โดนมาตีเหมือนกันครับ ทีมค่อนข้างจะตึงนะครับ เดี๋ยวดูกันนะคืออย่างที่บอกครับว่าการจัดทีมแบบสุดโต่งแบบนี้อาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคือจัดแบบสมดุลผมจะเน้นตลอดนะครับว่าจัดให้สมดุลจะดีกว่าเพราะว่า Ranger บางตัวเนี่ยมันเก่าแล้วพอเก่าปุ๊บเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นตัวแจกแร่นะครับแต่ผมตกใจตรงที่ว่าโยยืนนานว่ะโยดูยืนนานเป็นพิเศษนะครับ นะครับแต่ว่ามันก็ช่วยอะไรมากไม่ได้นะครับ แต่ว่าทีมนี้เขาค่อนข้างจะโหดนะก็ ยื้อไม่อยู่ครับยื้อไม่อยู่ก็แพ้ไปเดี๋ยวมาดูอันนี้คือมาตีกันสดๆเลยนะ ก็ตกลีกครับสรุปก็คือเจ้าตัวเดี๋ยวแบบนี้ผมอาจจะต้องเปลี่ยนแล้วแต่ว่าเขาใช้ตัวบินนะ ใช้ตัวบินก็คือกลัวครับง่ายๆเลยครับกลัวจะโดนหยุด5วินาทีตึงๆครับก็ใช้ทางลัดอันนี้ก็คือไม่ผิดนะเพราะว่าเราไม่ใช้ตัวการบินเองนะครับ คือผมไม่ใช้เพราะว่าไม่อยากใช้เราอยากใช้ตัวภาคพื้นนะ แล้วก็ ผมได้ท่านอายมามันก็ตอบโจทย์นะครับสตันพลังอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ตัวบินพลัง1ตัวว่องไว1ตัวนะครับก็เป็นตัวเป็นคู่ตีป้อมแตกแรงด้วยนะตีจากไวนะครับ ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดเขาไม่ใช้ตัวบินเนี่ยเขาก็อาจจะแพ้ก็ได้นะเดี๋ยวลองมาเล่นเองดูครับ ลองมาเล่นเองดูนะครับว่าจะได้ไหมคือต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าบางช่วงเนี่ยบอทตั้งรับเนี่ยโหดกว่าเล่นเองอีกนะคือเล่นเองบางทีเนี่ยอาจจะแบบว่าสู้เขาไม่ได้ก็ได้เดี๋ยวเรามาตีกับทีมนี้ มาลองดูครับตกลีกกันมาสดๆเลยนะเท่ากับได้เท่ากับจุดเริ่มต้นเลยนะเพราะว่าจุดเริ่มต้นผมตั้งสตาร์ทเอาไว้นะครับที่ประมาณต้นเพชร1ปิมจะขึ้น Master 3อยู่แล้วนะ สุดท้ายก็ตกมาที่เดิมนะครับก็ไม่ได้ไม่เสียแต่เมื่อกี้ก็ตั้งรับชนะเยอะนะแต่ว่าตั้งรับเราจะได้ คะแนนบวกเนี่ยไม่เยอะ แต่ก็ถือว่าน่าจะตั้งรับชนะเยอะกว่า เล่นเองไม่ได้ตั้งรับชนะเยอะกว่าแพ้นะครับ ส่วนเล่นเองดูนะไม่ไหวครับเอาจริงๆ คืออย่างที่ผมบอกนะเมื่อวานใน stream นะคนถามเยอะมากครับว่าอนุบิสยังดีไหมคือทีมผมเนี่ยในลีกแถวเนี้ย การไม่ใช้อนุบิสเนี่ยทีมผมจะเปราะบางมากๆเลยนะครับ นี่ครับ ถือว่าใช้โคโลโบ ถึง9ตัวนะครับแล้วก็แสงมืด1ตัว ไม่ใช่ทางที่ดีนักนะ ถ้าเป็นเล่นเองเนี่ยจะต้องยื้อนานนิดนึงเพราะว่าเราจะต้องหยุด5วินาทีจนศัตรูปล่อยตัวไม่ได้หรือว่าตัวใดตัวหนึ่งที่มันโดนหยุด5วินาทีเนี่ยปล่อยตัวไม่ได้นะเราจะอาศัยนะครับดูครับจะอาศัยการผลักนะผมจะอาศัยการผลักของเรมนะครับแล้วก็เอลิสนะครับดูว่าจะรอดไหม โอ้โหไม่มีตัว support เอเรนช่วยด้วยครับ เอ้ยต้องนานๆนะถ้าปลายทางเรายื้อได้นานอันนี้โอเคมีโอกาสชนะนะครับเพราะว่าศัตรูเขาจะปล่อยตัวได้ลดน้อยลงมากๆแต่ว่าเราต้องเน้นทีม B นิดนึงนะเพราะว่าทีม B เป็นหยุด5วินาทีนะครับ เริ่มดันเขาได้ครับ โอ้โหแต่เหนื่อย ไม่เหมือนจัดทีมปกตินะ โอเคคลิปนี้ก็ให้บทสรุปประมาณนี้นะครับว่า ถ้า Ranger ไม่ได้ถึกมากพอนะครับทาง skill ไม่ได้ดีนะ คือมันอาจจะไม่จำเป็นต้องใช้ combo ก็ได้นะ เราเน้นใช้ Ranger ตัวที่มันแบบ ใช้ดีๆสักนิดนึงนะครับยืนได้นานๆนะ อย่างเงี้ยผมก็เลยไม่แน่ใจเลยว่า ตัวไหนของผมเนี่ยมันเป็นตัวที่แบกแล้วก็ช่วยได้ดีนะผมอันนี้จะแพ้นะคือ ทีมเมื่อกี้เหมือนเขาจะกดยอมแพ้ไปเพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะมันตีกันไปตีกันมาแล้วสู้กันยากครับเล่นกันไม่จบสักทีนะ เดี๋ยวดูครับน่าจะต้องเล่นกันยันฟ้าผ่าแน่ๆนะครับ คาดการว่าจะเป็นอย่างนั้นเลยนี่ครับ ฟ้าผ่าคือ3นาทีครับตีกัน3นาทีไม่แตกนะครับ damage ทุกอย่างจะเป็นคูณ3โอ้โหแล้วก็แพ้ ไม่เอาแล้วผมว่าผมเปลี่ยนทีมดีกว่านะสรุปครับ ไม่ค่อยรุ่งเท่าไหร่ใช้คำว่าพอได้นะครับแต่ถ้าเกิดเล่นในลีกประมาณเพชรเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคอยู่โอ้โหอันนี้คือทีมเขาขึ้น master เลยนะแจกแต้มเขานะครับบทสรุปเดี๋ยวผมคงเปลี่ยนทีมกลับนะครับอาจากนั้นเนี่ยใครที่จะจัดทีมแบบสุดโต่งนะครับหรือว่าจัดแบบตามความชอบนะอันนี้ก็เป็นโคโรโบ9ตัวนะแสงมืด1ตัวต้องบอกแบบนี้ว่ามันอาจจะไม่ work ในลีกที่สูงขึ้นครับเราอาจจะต้องหาตัวที่มาทำให้ทีมสมดุลนะอย่างผมเนี่ยเดี๋ยวก็คงจะต้องเอาอนูบิสนะครับแล้วก็เจ๊แสงแล้วคงต้องยอมเสียรูบี้ถอดเกียร์นะเอากลับขึ้นไปเดี๋ยวผมคงเอาท่านองค์ท่านอายเอากลับมาใช้เหมือนเดิมนะครับวันนี้นะครับในส่วนของซีรีส์ทดสอบทีม24ชั่วโมงก็ปรากฏว่า กึ่งเจ้าตัวแล้วกันแต่ว่าเกมนั่นเองนี่คือไม่ไหวนะกลายเป็นเล่นยากขึ้นเลยนะครับแต่ว่าเกมตั้งรับเนี่ยถือว่าบอดโหดใจได้อยู่นะใครอยากจะลองแบบนี้ก็จัดการได้เลยนะครับก็แนะนำนะครับร้านเติมเกมร้านนี้นะครับลุงยุทธ Channel นะครับนะครับอยากจะเติม ruby แพ็กเกจต่างๆนะร้านปลอดภัยแบบ1,000,000%นะครับก็ต้องไปร้านลุงยุทธ Channel นะครับร้านลุงเนี่ยจดทะเบียนการค้าเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะก็ไปกันที่เพจลุงยุทธ Channel นะครับทักแชทไปนะครับว่ามีโปรโมชั่นอะไรอัปเดตอยู่นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ลุงยุทธ Channel นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะอยากเติม ruby แพ็กเกจต่างๆนะครับปลอดภัยแบบ1,000%นะต้องร้านลุงยุทธ Channel นะครับก็ไปตามลิงก์ที่แปะไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์นะครับแล้วก็ที่เพจผม TKrangers เกมโซนนะครับโอเควันนี้ก็ประมาณนี้กันนะอยากจะเห็นลองจัดทีมแบบไหนก็สอบถามเข้ามาได้นะครับวันนี้ประมาณนี้แล้วกันครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ